สวัสดีค่ะ ชื่อกุ้งนะคะ เภสัชกรหญิงยุพาวรรณ พจนสิทธิ์ค่ะ กุ้งจบการศึกษาคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ รุ่นที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะ รุ่นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็หลังจากเรียนจบก็มีโอกาสได้มาทำงานในบริษัทยานะคะ บริษัทแรกที่ทำงานก็คือบริษัทเบอริงเกอร์ค่ะ ทำสามปีค่ะ เป็น เป็นผู้แทนยานะคะ หลังจากนั้นก็ไป move ไปที่ไฟเซอร์ค่ะ หนึ่งปี แล้วก็มาเป็นผู้แทนที่บริษัท sanofi-Aventis ห้า ปีนะคะ หลังจากนั้นก็ได้รับตำแหน่งเป็น Product Manager ที่บริษัท ดี เค เอช เอส ค่ะ เป็นเวลา สาม ปี แล้วก็ณปัจจุบันนะคะ ก็ได้รับโอกาสในการทำ Senior Product Manager ที่บริษัท sanofi-Aventis ค่ะ การทำงานที่กุ้งรู้สึกท้าทายนะคะ ก็คืออย่างปัจจุบันที่เราทำเป็น Senior Product Manager ของบริษัท sanofi-Aventis เนี่ย ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็น global นะคะ ทำให้เรามีโอกาสที่จะต้องได้ติดต่อประสานงานกับ Product Manager ของประเทศต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ มาเล ฟิลิปปินส์นะคะ บรูไน ใน ในละแวกบ้านเราอะค่ะ ทำให้ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะ challenge มาก เพราะว่าหนึ่งคือต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร สองก็คือต้องมาวางแผนการตลาดร่วมกัน ตรงนี้รู้สึกว่า เออ หนึ่งคือรู้สึกเออยากแหละ แต่ว่าเราก็เราก็พยายาม แล้วก็สองคือถ้าเราสามารถทำสำเร็จเนี่ย จะรู้สึกภูมิใจมากที่ที่ได้รับโอกาสมาทำตรงนี้อะค่ะ ว่าเภสัชกรการตลาดนะคะ ในยุคนี้ที่ควรจะมีเลยอันดับแรกนะคะ ก็คือการมี attitude ที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการการเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของของอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมไหนก็ตามมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะคะ ก็อยากให้มี attitude ที่ดีเข้าใจในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมเข้าใจเพื่อนร่วมงานนะคะ ถ้าเรามีความเข้าใจแล้วเนี่ยเราจะทำงานได้อย่างไม่เครียดนะคะ แล้วก็ทำให้งานเนี่ยประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ข้อสองนะคะ เนื่องจากงานของเภสัชกรการตลาดเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Sales and Marketing เพราะฉะนั้นกุ้งคิดว่า Communication Skill เนี่ยสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับคนในองค์กรหรือคนนอกองค์กรก็ตามนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือเราจะต้องมี responsibility ก็คือการการรู้หน้าที่การรับผิดชอบต่องานที่ทำ ตรงนี้ก็คือส่งผลดีทั้งตัวเราเองแล้วก็ต่อองค์กรของเราด้วยค่ะ แน่นอนว่ายุคใหม่นะคะ เราก็เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงไปสู่ในโลกของ Digital Marketing อะนะคะ ในแง่ของบริษัทยาเองหรืออุตสาหกรรมยาเนี่ยก็มีการใช้ดิจิทัลเข้ามาในการทำงานมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น webinar อันนี้ก็จะหลายๆอุตสาหกรรมก็ก็เริ่มทำแล้วหรือหลายๆบริษัทยานะคะ ซึ่ง webinar มันก็ช่วยให้เราสามารถ เผยแพร่ความรู้ด้านวิชาการนะคะ ได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนและเวลาใดก็ตามนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่เราทำงานด้านการตลาดเนี่ย เราจะต้องมีการแบบ engagement กับ customer ใช่ไหมคะ customer ของเราก็จะคือบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งยุคนี้เราอาจจะไม่สามารถที่จะไปเจอแบบ face to face ได้นะคะ นอกเหนือจาก webinar ที่เรามีโอกาสได้ใช้เนี่ย ก็จะมีการเรื่องของการใช้อีเมล อ่ะก็คือการทำการทำ tool ที่เหมาะสม แล้วก็สามารถส่งอีเมลข้อมูลที่ต้องการจะสื่อสารเนี่ยค่ะ ไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ หรือแม้กระทั่งยุคปัจจุบันจะมีการทำแอปพลิเคชันที่ที่ให้ความรู้ที่เป็นเกี่ยวกับ disease knowledge นะคะ หรือว่าการทำ ไลน์ Official นะคะ ที่บริษัทก็จะมีการทำ ไลน์ Account ที่เอาไว้ตอบคำถามเกี่ยวกับที่เป็นอ่า disease หรือว่าที่ที่เป็นแบบ unbrand นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น tool ที่ช่วยในการทำงานทุกวันนี้ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ